ดูดีโฮมสวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาที่หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์ค่ะ บ้านเดี่ยวหลังมุมเนื้อที่ 64.8 ตารางวา หลังนี้เราจะเข้าจากสุวินทวงศ์38 ก็ได้ หรือจะเข้าจากเส้นฉลองกรุงนะคะ เข้าทางเส้นวัดอุตภเปาก็ได้ค่ะ มีป้อมยามรักษาความปลอดภัยทั้งสองเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็จอดรถในบ้านได้2คันนะคะ หน้าบ้านได้อีก 2-3 คัน มีพื้นที่จัดสวนด้านข้างแบบกว้างๆให้ด้วยค่ะ เข้ามาในห้องโถงของเรานะคะ หลังนี้ก็จะมีเหล็กดัดมุ้งลวดให้พร้อมเลยค่ะ ตกแต่งฝ้าให้ใหม่นะคะ แล้วก็ห้องครัวกว้างๆเลยนะคะ เอาใจคุณแม่บ้านนะคะ ชอบห้องครัวแบบกว้างๆโล่งๆ เราจัดให้กว้างขนาดนี้เลย มีเคาน์เตอร์ครัว เตาแก๊สที่ดูดควันให้ใหม่ค่ะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวในมุมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ชมสวนของเราไปด้วยได้เลย มีห้องนอนนะคะสำหรับผู้สูงอายุอีก1ห้องชั้นล่างค่ะ ท่านใดกำลังมองหาเส้นบ้านเดี่ยวสุวินทวงศ์นะคะหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังที่อยากจะแนะนำให้ลองเข้ามาดูนะคะ เพราะว่ามีเนื้อที่ถึง 64.8 ตารางวาค่อนข้างกว้าง ชั้นบนของเราก็เป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ มีแอร์ให้1เครื่อง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าแบบบิ้วอินอีก1ตู้นะคะ ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ด้วยค่ะ เครดิตดีเรามีเงินเหลือนะคะ บ้านสวยๆ หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์ สุวินทวงศ์38 ท่านใดสนใจนัดชมบ้านสามารถโทรหาฝนได้ทุกวันเลยค่ะ ฝากบ้านสวยๆ หมู่บ้านฟลอร่าวิลล์ไว้ด้วยนะคะ